ข้อที่ 40 นะครับ ฟังก์ชัน x คือ 3x บวก5และฟังก์ชัน h คือ 3x กำลัง3บวก 3x ลบ1ให้ g เป็นฟังก์ชัน ซึ่ง f composite กับ g มีค่าเท่ากับ h นะฮะ โจทย์ถามว่า g 5มีค่าเท่าใด เรารู้จากโจทย์นะฮะ ฟังก์ชัน x มีค่าเท่ากับ 3x บวก5แล้วเขาบอกว่า h เท่ากับ fog f composite กับ g หรือก็คือ h มีค่าก็คือฟังก์ชันของฟังก์ชัน g แบบนี้ เราจะแทนฟังก์ชัน g ลงไปในฟังก์ชัน f ก่อนนะฮะ จะได้ว่า 3 gx บวก 5 ซึ่งจะมีค่าเท่ากับฟังก์ชัน h ก็คือ 3x กำลัง2บวก 3x แล้วก็ลบ1นะฮะ เดี๋ยวเราจะย้ายข้างจะได้ว่า 3 ของ gx มีค่าเท่ากับ 3x กำลัง2บวก 3x ลบ6นะฮะ ทีนี้แล้วก็หาร 3 ตลอดสมการนะฮะ จะได้เป็นฟังก์ชัน g มีค่าเท่ากับ x กำลัง2บวก x ลบ2นะฮะ ซึ่งโจทย์ถามว่า g5 มีค่าเท่าไหร่ แล้วก็จะแทน x ด้วย 5 นะฮะ จะได้ว่า g 5มีค่าเท่ากับ 25 25 ก็คือ 5 กำลัง2บวก 5 ลบ 2 มีค่าเท่ากับ 28 นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อคอควายครับผม